มาดูข้อนี้ต่อกันนะ โจทย์บอกว่าจงหาแรงปฏิกิริยาและโมเมนต์ที่จุด A เมื่อคานรับน้ำหนักถูกแรงกระทำดังภาพ ก็จะเห็นว่าคานของเราเนี่ยมันฝังในกำแพงเนาะอย่างนี้ ที่จุด A เนี่ย แล้วต่อมาก็จะมีโมเมนต์ที่เป็นโมเมนต์ทวนเข็มกระทำ30 กิโลปอนด์ต่อฟุต30 กิโลปอนด์ฟุต แล้วก็มีแรงนี้ 12 กิโลปอนด์ทิ่มลง แล้วก็มีแรงกระจายอยู่ข้างล่าง ทิ่มขึ้นอย่างนี้ เอาละมาเริ่ม free body กันเลย ที่จุด A เนี่ยมันฝังอยู่ในมันติดอยู่ในกำแพงถูกไหม เราจะมองว่าตรงนี้มันคือ fixed support ก็คือจะรับแรงตามแนวแกนเหมือน hinge นั่นแหละ แต่จะมีโมเมนต์เพิ่มมาด้วยอย่างนี้ รับแรงตามแนวแกนก่อน อันนี้ AY AX กำหนดทิศยังไงก็ได้นะ แล้วแต่เรา แล้วก็โมเมนต์ สมมติกำหนดอย่างนี้ โมเมนต์ เป็นโมเมนต์0 M0 แบบนี้ ต่อมาเราก็จะมาแปลงแรงกระจายของเรา ถ้าเราขีดเส้นแบ่งอย่างนี้ ก็จะเห็นว่ามันเป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมติดกันอยู่เหมือนเดิม เรามาลองแปลงแรงสี่เหลี่ยมก่อนนะ แรงสี่เหลี่ยมของเรา พื้นที่ใต้กราฟมันคือเท่าไหร่ กว้างคูณยาวใช่ไหม ก็ต้องเป็น2คูณ2คูณ5เท่ากับ10กิโลปอนด์เนาะ KIP แล้วกระทำตรงไหน มันก็จะกระทำตรงกลางของสี่เหลี่ยมของเรา ก็คือทั้งหมดเนี่ย มันยาว5ถูกปะแสดงว่ามันจะกระทำที่ระยะ 2.5 สมมติถ้าเทียบตรงเนี้ยมันก็พุ่งออกมา 2.5 ตรงนี้ ก็คือตรงนี้แหละ 2.5 10 KIP กิโลปอนด์ตรงนี้ 2.5 ตรงนี้ก็จะเหลือ 0.5 แล้วก็ต่อมาเราจะมาแปลงแรงสามเหลี่ยม แรงสามเหลี่ยมพื้นที่ใต้กราฟก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานคือ5สูงเหลือเท่าไหร่ ทั้งหมดเนี่ยคือ5ลดออกมา2ตรงนี้ก็เท่ากับ3เนาะ ตรงนี้เป็น3เท่ากับ 7.5 15หาร2 7.5 โอเค ก็เป็นแรงเท่ากับ 7.5 เรามาหาระยะของมันดีกว่า ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย มันคือเท่าไหร่ คือ5ใช่ไหม แล้วมันจะกระทำที่ตรงกลางของสามเหลี่ยม ตรงกลางสามเหลี่ยม ถ้าเรามองตรงนี้เป็นฐาน มันก็จะออกมาจากฐานคือ5ส่วน3ถูกไหม แสดงว่าตรงเนี้ยคือ5ส่วน3ตรงเนี้ยแค่เนี้ยเสี้ยวเนี้ยคือ5ส่วน3แล้วทั้งหมดนี้มันยาวเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้คือยาวเท่ากับ2ถูกไหม มันก็จะเป็น5ส่วน3แล้วก็ลบออก เอ้ย ก็จะเป็น2ที่ลบออกด้วย5ส่วน3ก็จะเหลือเท่าไหร่1ส่วน3นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น3กับ2เหมือนเดิมได้ระยะได้แรงได้ทุกอย่างหมดแล้วมาคำนวณหาดีกว่า โจทย์ต้องการให้เราหาทุกอย่างที่จุด A เนาะ AX AY แล้วก็ M0 มาดู sigma fx กันก่อน ตั้งเลย sigma fx เท่ากับ0แล้วก็ดูว่ามีแรงอะไรที่อยู่แกน x บ้างก็จะมีแค่ ax อย่างเดียว ใช่ไหมมี ax อย่างเดียวจับเท่ากับ0แสดงว่า ax เป็น0ต่อมาดู sigma fy แรงอะไรบ้างที่อยู่แกน y บ้าง มี iy และอันหนึ่งเราให้ขึ้นบวกนะดูจากรูปตรงนี้นี่ที่เรากำหนดไว้ ขึ้นบวกลงเป็นลบลบกับ12ก็คือตรงนี้เนาะ ที่พุ่งลงแล้วก็พุ่งขึ้นบวก10แล้วก็บวก 7.5 เท่ากับ0เราก็จะได้ว่า ay ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 5.5 เนาะ กิโลปอนด์ ต่อมามาดู มาหาโมเมนต์รอบจุด A ดีกว่า โดยเราให้อะไรเป็นบวกนะเราให้ทวนเป็นบวก ให้อะไรเป็นบวกก็ได้นะแล้วแต่เราแต่นี้ให้ทวนเป็นบวกนะทิศเนี้ยเป็นบวก เราก็มาดูว่ามีโมเมนต์อะไรบ้าง ที่จุด A เนี่ยก็จะมีโมเมนต์ที่เราต้องหาใช่ไหม M0 M0 ทิศยังไง M0 ทิศ ทวนเข็มนะก็เป็นบวกเขียน M0 เฉยๆแล้วก็30กิโลปอนด์ฟุต บวกไป เป็นทิศทวนเข็มเนาะ แล้วก็ แรง12กิโลปอนด์ ก็เป็นลบ คูณกับระยะเท่าไหร่ ตรงนี้5ละ ตรงนี้3ก็เป็น8ที่เหลือก็บวกเป็นทวนหมดแล้วบวก10คูณ5บวก7บวก 2.5 เป็น 7.5 แล้วก็ตัวสุดท้าย 7.5 กิโลปอนด์ ก็เป็นบวก ระยะของมันคือเท่าไหร่ มันก็คือ หมดนี้ใช่ไหม คือตรงนี้เราก็จับบวกกัน ได้เป็น 25/3 หรือเราจะเอาอันนี้ก็ได้นะเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยมันยาว10ใช่ไหม เราก็เอา10ลบ5/3ก็ได้อ่ะ ลบ5/3น่าจะง่ายกว่า นี่เท่ากับ0แล้วก็คิดเลขออกมา ได้ m0 เท่ากับเท่าไหร่ กดเครื่องมาปุ๊บได้ลบ 71.5 กิโลปอนด์ ฟุต ก็จะเห็นว่าโมเมนต์ของเราเนี่ยติดลบ ใช่ไหมหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันเป็นโมเมนต์ตามนะ สรุปคำตอบก็คือ ax เนี่ยเท่ากับ0 AY เท่ากับ 5.5 กิโลปอนด์ แล้วก็โมเมนต์ของเรา เท่ากับ 71.5 กิโลปอนด์คูณฟุต ทิศเนี่ยเป็นทิศ ตามเข็ม เรียบร้อยแล้ว